ในสังคมไทยปัจจุบัน หลายคนต้องเผชิญกับความลำบาก และต้องพยายามทำงานหนักเพื่ออนาคตที่ดีกว่า บางคนต้องต่อสู้กับชีวิตประจำวันในทุกๆ วินาที แต่ในทุกความยากลำบาก ยังมีความหวังอยู่เสมอ เมื่อคุณได้พบเรื่องราวของ PR9 คุณอาจพบแรงบันดาลใจที่ไม่เคยรู้มาก่อน การเริ่มต้นใหม่ไม่เคยสาย เมื่อคุณพบคนที่เชื่อในตัวคุณ การตัดสินใจเริ่มใหม่ เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เพราะเรา PR9 ช่วยให้พวกเขาได้เห็นอนาคตที่สดใส จากความพยายามและความมุ่งมั่น เขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองและคนรอบข้าง ที่ PR9 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ธุรกิจ แต่ PR9 เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนไทย เพราะที่นี่ทุกคนสามารถมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิต และพบความสุขที่แท้จริง PR9 Corporation สร้างโอกาส สร้างคุณภาพชีวิตใหม่ที่ดีกว่า